รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Celeb Club คลับคนดัง ที่จะตามติดชีวิตคนดังจากหลากหลายวงการ ใครเก่ง ดัง ปังสำเร็จ เราจะพาคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปพร้อมกับ กุ๊กกุ๊กอัมพิกาชวนปรีชา นิวพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์และฝ้ายอัศดาพรเขียวอ่อน ไปเกาะติดล้วงลึกไขรหัสไอเดียเด็ดๆ เติมสาระให้สมองกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์
สนับสนุนโดย Bestech ผู้เชี่ยวชาญ จี พี เอส Tracking System แบบครบวงจร โดยผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมการขนส่งทางบก ถ้าเป็นเรื่อง จี พี เอส ต้อง Bestech บริษัท Success More Being จำกัด
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Celeb Club คลับคนดังครับ วันนี้ผมนิวพลวัฒน์ขออาสาพาทุกท่านไปเที่ยวกันนะครับ ไปกันที่จังหวัดแห่งหนึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร บอกได้เลยว่าเป็นจังหวัดที่มีรอยต่อกับกรุงเทพมหานครด้วยที่สำคัญ ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสแวะไปที่จังหวัดแห่งนี้ไปชิมอาหารที่นี่ไปท่องเที่ยวที่นี่หลงรักอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าจังหวัดแห่งนี้มีมนต์เสน่ห์เยอะแยะมากมายครับคำขวัญของจังหวัดแห่งนี้ครับก็คือส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวงามข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตามแม่น้ำท่าจีน ร้องออกกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ นั่นก็คือจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยๆพร้อมกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะไปร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ บอกได้เลยว่าท่านคือพ่อเมืองของจังหวัดนครปฐมนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและณขณะนี้ผมนั่งอยู่กับแขกรับเชิญคนสำคัญของเราในวันนี้นะครับท่านพ่อเมืองจังหวัดนครปฐมนั่นเองครับท่านอดิศักดิ์เทพอาจนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพลวัฒน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการทางบ้านครับ
ครับผมท่านครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักชื่อของจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างดีหลายคนขับรถผ่านนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์นะครับแต่ว่าคนนอกเนี่ยไม่รู้จักจังหวัดนครปฐมดีเท่ากับคนในอย่างท่านแน่นอนนะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับมุมมองหรือว่าสิ่งต่างๆที่คนอาจจะไม่เคยรู้สำหรับจังหวัดนครปฐมมีอะไรบ้างครับ
ครับคนส่วนใหญ่จะรู้จักนครปฐมในฐานะที่เป็นเมืองอยู่ติดกรุงเทพมหานคร เป็นปริมณฑลนะครับด้วยความที่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ห้าสิบกว่ากิโลเมตรเองครับก็ถึงอำเภอพุทธมณฑลอำเภอบางเลนละ แต่จริงๆแล้วนครปฐมเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เป็นแหล่งอารยธรรมทวารวดี
อืม
เป็นเมืองเก่าแก่นะครับสมัยกรุงศรีอยุธยา
โอ้โห
เป็นมณฑลนครชัยศรีนะครับ
อืมครับ
เมื่อก่อนนั้นเราใช้การคมนาคมทางน้ำ แม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำนครชัยศรีนะครับจะเป็นศูนย์กลางของการคมนาคม
เขาถึงเรียกว่าที่นี่เป็นอู่อารยธรรมใช่ไหมครับ
อู่อารยธรรมครับ
ครับแล้วมาในสมัยของรัชกาลที่สี่นะครับ
ครับ สมัยที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ยังทรงผนวดนะครับ ท่านก็ได้ธุดงค์มาเห็นพระปฐมเจดีย์
ครับ
ท่านก็ทรงโปรดให้มีการขุดคลองมหาสวัสดิ์คลองเจดีย์บูชา
อืม
เพื่อให้ผู้คนเข้ามากราบนมัสการ องค์พระปฐมเจดีย์ได้
ครับ
แล้วก็จากนั้นพอเมื่อท่านทรงครองราชย์ท่านก็ให้สร้างเจดีย์ครอบไว้ ก็เป็นเจดีย์ทรงลังกานะครับครอบไว้จะเป็น ขนาดใหญ่มาก
โอ้อาสวยงามเป็นอย่างมากครับ
ครับ ก็เป็นที่เคารพสักการะของผู้คนมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
มีสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านขึ้นครองราชย์ก็โปรดให้ตัดเส้นทางรถไฟเข้ามา ก็จะมีสถานีรถไฟนะครับจากตลิ่งชันสายใต้นะครับก็จะมาที่สถานีงิ้วลายที่นครชัยศรี ก็จะเป็นชุมทางรถไฟชุมทางทางน้ำด้วย
อืม ครับ
แล้วก็มีเส้นทางรถไฟไปนครปฐมไปภาคใต้ ก็เริ่มเจริญรุ่งเรืองมานะครับ จากพอถึงสมัยรัชกาลที่หกท่านก็ทรงโปรดให้ตั้งพระราชวังสนามจันทร์
ครับ
แล้วก็ตั้งกองเสือป่าขึ้นนะครับและทำการบูรณะ องค์พระปฐมเจดีย์โดยมีการสร้างองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ เพื่อเป็นที่สักการะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผู้คนก็เข้ามากราบสักการะมากขึ้นจากนั้นก็นครปฐมก็เจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆนะฮะ
ครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามาที่นี่ก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆของประวัติศาสตร์ตั้งแต่ความรุ่งเรืองตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับรวมไปถึงในสมัยของรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับคราวนี้ถ้ามองดูพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมเองก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเชื่อมต่อกับหลากหลายจังหวัดใช่ไหมครับท่าน
ครับ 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 ด้วยความที่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ผู้คนอพยพมาจากหลากหลายนะครับ มีทั้งชาติพันธุ์ไทยดั้งเดิม ชาติพันธุ์ไทยจีนนะครับ
ครับ
จะมีไทยรามันไทยมอญ
ครับ
มีลาวข้าง ลาวเวียงที่อพยพมาจากลาวตอนเหนือเนี่ยนะครับ ก็มาอยู่รวมกัน แล้วก็มีการสั่งสมทางวัฒนธรรม ทั้งภาษาพูด ทั้งอาหารการกิน
อืม
ทั้งที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ไม้สอยทำให้มีแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ทางชาติพันธุ์ชนเผ่าอยู่มากมาย ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กรุงเทพ สามารถเที่ยวชมทั้งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์
ครับ
ท่องเที่ยวเชิงอารยธรรม วัฒนธรรมประเพณี อาหารการกิน
อืม
และที่สำคัญไงผู้คนที่นี่มีความชำนาญ ในเรื่องของการปลูกผัก
อืม
ปลูกผลไม้
ครับ
จะได้ยินชื่อเสียงส้มโอนครชัยศรีใช่ไหมครับ
โอ้แน่นอนครับ <chuckles>
มะ พร้าวน้ำหอมสามพราน
ครับผม
แล้วก็ผู้คนทางนี้นะฮะ ทางบ้านแพ้ว ทางกระทุ่มแบน สามพราน นครชัยศรีเนี่ย เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ปากอ่าว
อืม
ทำให้มีน้ำเค็มขึ้นลง น้ำเค็มเราจะให้ทำผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นผลไม้ที่ดี
ครับ
มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ยังมีอาชีพปลูกกล้วยไม้นะครับ ที่ทำรายได้เข้าประเทศ
ส่งออกไปต่างประเทศสวยงาม
ส่งออก
กล้วยไม้สวยๆนี่รวมกันอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
อืม
และยังพืชผักครับ
ครับ
เมืองที่ผลิตพืชผักท้องร่องพืชผักในที่นี่เมืองนี้มีอู่ข้าวอู่น้ำชลประทานที่ดี
ครับ
แล้วก็ยังมีอาชีพทางเกษตรกรรมมากมาย
อืม
ก็ทำให้มีชื่อเสียงทางด้านอาหาร
มนต์เสน่ห์ของนครปฐมเนี่ยโดยรวมคืออะไรบ้างครับ
ครับ วันนี้โดยรวมเราจะเน้นในเรื่องของการเป็นเมืองผลิตอาหารแล้วจะเอาเรื่องอาหารเป็นแม่เหล็กทางด้านการท่องเที่ยว ที่นี่เมืองร้อยล้านอาหารอร่อยนี่เกินร้อยล้านนะครับ ต้องคัดออกมาเหลือร้อยล้าน
นี่แอบบอกคุณผู้ชมแล้วนะครับ โครงการที่ว่าก็คือร้อยร้านอาหารอร่อยผู้ว่าการันตีใช่ไหมครับอืมครับ
ครับใช่ครับ
นอกเหนือจากเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับ ได้ข่าวว่าที่จังหวัดนครปฐมเองเนี่ยตอนนี้ต่างชาติเริ่มสนใจมาท่องเที่ยวกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ด้วยความที่เป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ท่องเที่ยวหลักๆนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่หัวหิน กาญจนบุรี หรือแม้กระทั่งพัทยา
อืม
วันนี้พัทยามาเฟอร์รี่ไปหัวหินได้ด้วย
ครับ
คนก็ไปทางหนึ่งไปทางเรือกลับทางรถก็จะผ่านนครปฐม
ครับ
แล้วก็มีเส้นทางไปกาญจนบุรี วันนี้เลยกลายเป็นชุมทางของการท่องเที่ยวทางน้ำด้วย แล้วก็มีโรงแรมที่พัก
โรงแรมหรูหรานี่มีไหมครับ
มีมากครับ
ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่มา back backpack ราคาถูกๆนี่มีไหมครับ
ก็มีครับ โรงแรมระดับสามดาวสี่ดาวก็มี
โอ้โห แล้วได้ข่าวว่าทางทททเองสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ให้ที่จังหวัดนครปฐมนี้เป็นเมืองต้องห้ามพลาด plus ด้วยใช่ไหมครับอันนี้มีความสำคัญอย่างไรครับ
ครับครับ ก็เนื่องจากเป็นเมืองท่องเที่ยวทางสายน้ำนะครับ และอยู่ไม่ไกลกรุงเทพ มีสนามกอล์ฟ มีตลาดน้ำดอนหวาย ตลาดน้ำลำพญา มีตลาดบก แล้วก็มีวัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ
อืม
ก็กลายเป็นที่ ท่องเที่ยวน่ารักน่ารัก
อ่า
แบบชิลๆนะครับ
ชิวๆครับ
เที่ยววันเดียว
อ่าครับ
นะครับ one day trip ก็สามารถที่จะมานครปฐมได้นะครับหรือจะพักค้างสักคืนหนึ่งแบบโฮมสเตย์ท่องเที่ยวเชิงนิเวศใกล้ๆสายน้ำ
ครับ ก็มีเหมือนกัน
ครับมาทำอาหารร่วมกับชาวบ้านเนี่ยก็มี
ครับผมนะฟังแบบนี้เชื่อว่าหลายคนอยากจะแพ็คกระเป๋าแล้วก็มาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดนครปฐมแล้วนะครับแต่ว่าเราพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาถามท่านพ่อเมืองกันต่อนะครับว่ามีที่ไหนบ้างในจังหวัดนครปฐมที่เราห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ครับ
Celeb Club คลับคนดัง เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางททบห้าเซเลบรับเชิญเป็นคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ที่มีหัวใจไม่ธรรมดาด้วยปณิธานที่อยากจะให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดี คุณหมอจึงไม่หยุดยั้งนะคะ ที่จะช่วยให้คนไทยนั้นมีสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวัน
แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเกิดความคิดว่า เอ๊ะ เรามีความเข้าใจธุรกิจถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสร้างโอกาสทางธุรกิจ เพื่อทำให้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้น สามารถที่จะมีความสุขและยกระดับความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้นของชีวิตได้
สนับสนุนโดย ที ดี เอส เอ สมาคมการขายตรงไทย
Celeb Club คลับคนดังในช่วงนี้ยังคงนั่งคุยกันต่อนะครับกับท่านพ่อเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับอย่างช่วงที่แล้วสัญญากับคุณผู้ชมไว้ถ้าเกิดใครสนใจจะมารับประทานอาหารที่นี่สนใจจะมาท่องเที่ยวที่นี่ท่านมีแนะนำด้วยนะครับเริ่มกันก่อนสำหรับการท่องเที่ยวแล้วกันที่ไหนเป็นไฮไลท์สำคัญของจังหวัดนครปฐมที่ว่านักท่องเที่ยวมาปุ๊บเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดครับท่าน
ครับ ที่นครปฐมเนี่ยจะมีชื่อเสียงนะครับ โดดเด่นเป็นอัตลักษณ์ของนครปฐมก็คือเรื่องอาหาร
ครับ
อย่างเช่นข้าวหมูแดงเนี่ยดังมานานนะครับ
หิวเลยครับท่าน
เป็ดพะโล้อย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> โอ้ย
ขนมหวานขนมไทยๆนะครับ
ครับ อืมครับ
เพราะเป็นเมืองเก่าแก่และผู้คน มีความถนัดทางด้านนี้โต๊ะจีนมีชื่อเสียงมาก
ครับ
บริเวณรอบๆองค์พระปฐมเจดีย์จะมีร้านอาหารอร่อยๆ ทั้งข้าวหมูแดง ทั้งก๋วยเตี๋ยว ทั้งเป็ดพะโล้ ข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามนี่ดังมามากนานแล้วก็จะมีชื่อเสียงและเป็นที่รวบรวมก็จะมีรอบองค์พระปฐมเจดีย์
ครับ
กับที่ตลาดน้ำดอนหวาย
ครับ
ตลาดน้ำลำพญา และก็ตลาดปกตามวัดต่างๆเพราะนั้นก็สามารถที่จะไปเที่ยวชม
อื ม
เที่ยวชิมนะครับ และเที่ยวช็อปได้
ครับผม
นะครับ
แล้วอย่างสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ล่ะครับมีที่ไหนที่แนะนำบ้างครับ
ครับอยากจะแนะนำก่อนอื่นก็ต้องที่ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
ครับ
ซึ่งมีองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ชาวนครปฐมเคารพนับถือ แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิง
ครับ
นะครับ ที่ผู้คนมากราบสักการะ นะครับ หลวงพ่อตามวัดต่างๆเนี่ยวันนี้มากมายนะครับ เที่ยววัดแล้วก็ไปเที่ยวที่ตลาดน้ำ
ครับ
มีแหล่งท่องเที่ยวที่ อยู่ริมแม่น้ำนะครับ สายต่างๆนะครับ แม่น้ำสำคัญก็คือแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำนครชัยศรี
ครับ
ก็จะมีร้านอาหารแบบแพริมน้ำมากมาย
อื ม
ก็จะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่แบบธรรมชาติและมีสวนเกษตรครับ ไปเที่ยวชมส้มโอนครชัยศรีของแท้ดั้งเดิม
ครับไปเยี่ยมกันถึงสวนเลยไปชิมกันถึงสวนเลยอย่างนี้นะครับ
ครับ ไปชิมมะพร้าวน้ำหอม
โอ้โห
ของสามพราน
ครับ
นะครับก็จะอยู่ตามริมแม่น้ำ
ครับ
ร้านอาหารชิลๆนั่งสบายๆเป็นร้านกาแฟง่ายๆ แบบผู้คนนะครับมาตามโลกออนไลน์นะครับก็ยังมีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็คือ
อ่า ห้ามพลาดเด็ดขาด เชิงสุขภาพยังไงครับท่าน
ก็คือมีนวดนะครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องพาพ่อแม่มาแล้ว
นวดทั้งบนแพ
<laughs> ครับ
นั่งเรือลงแพไปทานข้าวเสร็จก็มีนวด ริมแม่น้ำนครชัยศรีวันนี้กลายเป็นที่ทานอาหารที่ไหว้พระนะฮะไหว้พระก่อนทานอาหาร
โอ้ ครับ
ลงไปในแพ
ครับ
ทานบนแพแล้วก็นวดบนแพ หรือมานวดที่โรงพยาบาลเช่นโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่น
อืม ครับ
ที่นครชัยศรีนะครับและยังมีพระราชวังสนามจันทร์
ครับ
นะครับที่ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวแบบไปฟาร์มกล้วยไม้ฟาร์มปลากัดคือถ้าเกิดอยากจะท่องเที่ยวอะไรเนี่ยเข้าดูเว็บไซต์ นะครับของนครปฐมได้เลยนะครับ
พูดถึงอาหารอร่อยอย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกของรายการว่าตอนนี้เนี่ยมีโครงการสำคัญที่ท่านกำลังผลักดันกันอยู่สำหรับใครที่เป็นสายรับประทานเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับชื่อว่าโครงการอะไรนะครับท่าน
ครับ ครับ ร้อยร้านอาหารอร่อยฮะ
ร้อยร้านอาหารอร่อย
ครับเนื่องจากร้านอาหารอร่อยๆแต่ละประเภทนี่มีมาก
ครับ
ประเภทข้าวหมูแดงประเภทเป็ดพะโล้
อืม
นะครับประเภทก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ประเภทอาหารปัจจุบันนะฮะที่เป็นอาหารยุคใหม่ที่ผู้คนมาทานแบบชิลๆ
ครับ
ร้านแต่ละร้านเนี่ยเราก็ได้คัดเลือกมา ให้ได้ประมาณร้อยล้าน แล้วก็จะมอบนะครับหนังสือ สำคัญแสดงมาตรฐานว่า
อื ม
ผู้ว่าการันตี
ผู้ว่าการันตีเลยท่านการันตีเลยว่าร้านนี้อร่อยแน่ๆแล้วก็ถูกสุขลักษณะด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าถ้าจะไปร้านไหนแล้วเห็นสัญลักษณ์เนี่ยนะครับร้อยร้านอาหารอร่อยผู้ว่าการันตีก็
ครับ
เข้าไปได้เลย
นะครับ
ฟังจากท่านผู้ว่าแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆนะครับวันนี้ Celeb Club คลับคนดังนะครับจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกนะครับถึงร้านค้าอร่อยที่จังหวัดนครปฐมกันเลยนะครับในช่วงนี้รายงานพิเศษของเรานะครับหนึ่งร้อยร้านอาหารอร่อยผู้ว่าการันตีครับ
ผู้ว่าการันตีร้อยร้านอาหารอร่อยวันนี้พาท่านผู้ชมมายังร้านอาหารอร่อยภายใต้บรรยากาศที่อบอุ่นกับชื่อเก๋ๆว่าละละบายซึ่งเปิดทำการมาแล้วกว่าสิบปีอยู่ใจกลางเมืองนครปฐมติดกับพระราชวังสนามจันทร์นี่เองค่ะอย่ารอช้าเราไปฟังคุณอาทิตย์สุขีผู้จัดการร้านละละบายฟาร์มแนะนำเมนูเด็ดกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านระบายนะครับ อาหารแนะนำของทางร้านนะครับ คือจะเป็นนี่เลยครับห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ทางร้านเราจะเลือกพริกแกงที่หอมนะครับ ผัดเข้ากับกะทิจนได้ที่นะครับ แล้วใส่เนื้อเนื้อเป็นพวกของทะเลจะเป็นพวกกุ้งหมึกหอยแล้วก็ปลานะครับ แล้วพอเคี่ยวจนได้ที่ก็ตักใส่เสิร์ฟพร้อมลูกมะพร้าวเลย อย่างที่สองครับ ทางนครปฐมเรา จะ มีการเลี้ยง หมูอยู่แล้วนะครับ ทางร้านเราก็เลยนำเนื้อหมูในส่วนของหมูสันใน เอามาหมักกับเครื่องเทศและซอสของพิเศษของทางร้านนะครับ จนได้ที่แล้วนำมาย่างไฟอ่อน จนนุ่มแล้วก็เสิร์ฟครับ อย่างที่สามนะครับจะเป็นต้มแซ่บเอ็นหมู คือทางร้านเราจะตุ๋นเอ็นหมูจนนุ่มเลย แล้วก็มาทำเป็นต้มแซ่บ อย่างที่สี่นะครับเป็นส้มตำปูม้านึ่งนะครับ คือลูกค้าที่ชอบรสจัดจะชอบเมนูนี้มากเลย ต่อไปนะครับเป็น ผัดผักหวานนะครับ ทางร้านเราใช้ผักหวานป่าครับ เพราะว่า คือมันไม่สามารถปลูกได้และจะหาจากการรับจากมาจากป่าอย่างเดียวเลย แล้วก็ ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ เราแนะนำเหมือนกัน เมนูอาหารฝรั่งนะครับ ทางร้านเราก็มีเหมือนกันนะครับ คือจะเป็นสเต็กนะครับ อันนี้คือสเต็ก pork chop ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาชิมอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ ที่ร้านลันระบายนะครับ ทางร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนนะครับ ติดต่อข้อมูล ของทางร้านเบอร์ข้างล่างเลยครับ
Celeb Club คลับคนดัง เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางททบห้าเซเลบรับเชิญเป็นคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ที่มีหัวใจไม่ธรรมดาด้วยปณิธานที่อยากจะให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดี คุณหมอจึงไม่หยุดยั้งนะคะ ที่จะช่วยให้คนไทยนั้นมีสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวัน
แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเกิดความคิดว่า เอ๊ะ เรามีความเข้าใจธุรกิจถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสร้างโอกาสทางธุรกิจ เพื่อทำให้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้น สามารถที่จะมีความสุขและยกระดับความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้นของชีวิตได้
สนับสนุนโดย Bestech ผู้เชี่ยวชาญ จี พี เอส Tracking System แบบครบวงจร โดยผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมการขนส่งทางบก ถ้าเป็นเรื่อง จี พี เอส ต้อง Bestech บริษัท Max Inter Network จำกัด
Celeb Club ครับคนดังยังคงติดตามมนต์เสน่ห์ของจังหวัดนครปฐมกันอยู่นะครับท่านผู้ว่าครับเมื่อช่วงที่แล้วโอ้โหหิวไปตามๆกันเลยนะครับของดีของอร่อยเยอะแยะมากมายนะครับเรามองเห็นปัจจุบันที่เตรียมพร้อมรับกับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางกันมาแล้วคราวนี้มองอนาคตกันบ้างครับท่านวางแผนที่จะพัฒนาจังหวัดแห่งนี้เนี่ยไปในทิศทางไหนครับ
ครับทางจังหวัดนครปฐมได้วางยุทธศาสตร์ ในการพัฒนาจังหวัดในเน้นเรื่องสำคัญสองเรื่อง
ครับ
เรื่องที่หนึ่งก็คือยุทธศาสตร์การพัฒนาสินค้าเกษตร และอุตสาหกรรมที่ปลอดภัยนะครับ คือเราจะเป็นเมืองที่เป็นครัวอาหารของประเทศแล้ว ต้องผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้ผู้คน
ครับ
ได้บริโภคนะครับ กับยุทธศาสตร์ที่สองเรื่องของการท่องเที่ยว ทั้งเชิงอารยธรรม วัฒนธรรมประเพณี แล้วก็เอาอาหารนะครับมาเป็นแม่เหล็กการท่องเที่ยว เพราะนั้นเราวางให้เมืองเป็นเมืองนวัตกรรมอาหารปลอดภัย
ครับ
หรือว่า Food Innopolis เพราะฉะนั้นต้องให้คนในองค์กรได้เข้าใจ
ครับ
ถึงทิศทางการพัฒนาจังหวัดว่าเราจะวางตำแหน่งของเราว่าเราจะเป็นเมืองผลิตอาหารปลอดภัยนะ
ครับ
ผู้คนก็ต้องผลิตอาหารที่ เน้นสินค้าเกษตรปลอดภัย หรือถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์ได้ก็มีมาตรฐานก็จะให้จุกแรงจูงใจ
ครับ
ขายได้ราคาสูงกว่าปกติมีคนเข้ามาซื้อถึงที่นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้เป็นเมืองท่องเที่ยวก็คนจะได้ไม่ต้องขายสินค้าไปไกล ไม่ต้องไปขายออกไปนอกพื้นที่วันนี้เราให้โรงพยาบาลเนี่ยเป็นตลาดหลักเลย
โรงพยาบาลเป็นตลาดหลักเลยเหรอครับ
ครับ รับซื้ออาหารปลอดภัยมาทำเป็นเมนูโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อ
สหกรณ์ร้านค้าโรงพยาบาลนี่เป็นแหล่งจำหน่ายให้กับ ชาวบ้านก็มาซื้อผักปลอดภัยที่มีการรับรอง
ครับ
Certify อาหารว่าปลอดภัยมีมาตรฐาน
อืม
การรับรองแล้ว นะครับห้าง modern trade ต่างๆวันนี้เราก็ให้เข้ามาเป็นผู้ซื้อนะครับในพื้นที่ด้วย
ครับ
มีการรวบรวมแหล่งผลิต
อืม
สินค้าอาหารปลอดภัยด้วยอาหารปลอดภัยแล้วเรื่องของการทำให้พื้นที่เราปลอดภัย นะครับเรื่องของความปลอดภัยทางด้านการสัญจร การเดินทางนะครับเรื่องอาชญากรรมที่ควบคุมได้ นะครับเรื่องการท่องเที่ยวที่เรารังสรรค์พื้นที่ให้เป็นพื้นที่ที่มีเสน่ห์
ครับ
นะครับแล้วก็ควบคุมเรื่องความปลอดภัยแล้ว เรายังต้องทำให้เมืองเรานั้นเป็นเมืองที่ สามารถที่จะให้ผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยมากขึ้น
ครับ
อย่างปลอดภัยนั้น
ดูเรื่องของความปลอดภัยก็จะนำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแบบนี้จะตามมาเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
วันนี้มีโอกาสได้คุยกับท่านผู้ว่านะครับ อยากถามถึงหัวใจสำคัญในการบริหารงานหน่อย อย่างที่เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าต้องให้คนรอบข้างเนี่ยเข้าใจให้ประชาชนเข้าใจ นอกเหนือจากนี้ครับ อะไรคือหลักในการบริหารงานที่จะให้ข้าราชการเองหรือว่าคนในองค์กรเนี่ยนะครับ เดินไปตามเป้าหมายได้ครับ
เราร่วมกันกำหนดค่านิยมร่วม
ครับ
อย่างเช่น เมื่อก่อนท่าน ผู้ว่า อดีตผู้ว่าหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลเนี่ย
ครับ
ท่านมาเป็นผู้ว่าที่นี่ท่าน ให้ keyword ไว้ว่านครปฐมปฐมนครแห่งความจงรักภักดีเพราะว่าท่าน มองว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะสมัยรัชกาลที่สี่โปรดให้ขุดคลองเจดีย์บูชา
ครับ
เพื่อมาสักการะมานมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
อืม
พระมหากษัตริย์เนี่ยพัฒนานครปฐมมาโดยตลอดเลย ตั้งแต่รัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้านะครับรัชกาลที่หกสร้างพระราชวังสนามจันทร์
ครับ
สร้างองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ ทำให้องค์พระปฐมเจดีย์ได้มีความสวยงามนะครับ
อืม
แล้วก็รัชกาลที่เก้าได้ เคยเสด็จมาที่ นะครับขณะทรงผนวด มา เดินประทักษิณเวียนเทียน ที่องค์พระปฐมเจดีย์ทำให้นครปฐมเป็นศูนย์กลางของ ความจงรักภักดีของผู้คนท่านก็เลยให้ค่านิยมไว้ เช่นนั้นว่าปฐมนครแห่งความจงรักภักดี
ครับ
วันนี้นะครับผมได้นำข้อความนี้มาเพิ่มเติมครับว่า นครปฐมนะครับ เราเป็นเมืองที่เรียกว่า จังหวัดสะอาดประชาราษฎร์จงรักภักดี เรารณรงค์เรื่องความสะอาดเข้ามาเพิ่มเติม
ครับ
เพื่อให้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่วันนี้ผู้คนช่วยกันรณรงค์ ทำเมืองสวยน้ำใส เก็บผักตบชวา จัดตั้งชมรมคนริมน้ำเพื่อให้ผู้คนมีส่วนร่วมในการดูแลความสะอาดของพื้นที่สาธารณะทั้งถนนหนทาง ทั้งแม่น้ำคูคลอง
ครับ
ช่วยกันทำให้เป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม
ครับ
นะครับทำให้เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญว่าวันนี้ผู้คนต้องมามีส่วนร่วม ทำให้เมืองปลอดภัยทำให้เมืองสะอาดประชาราษฎร์จงรักภักดีถวายเป็นพระราชกุศล
ครับ
ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับเสด็จสู่สวรรคาลัย
ครับ
แล้วแปลเปลี่ยนความโศกเศร้าอาดูรความเสียใจมาเป็นพลังร่วม ในการทำความสะอาดจังหวัดครับ
จากค่านิยมร่วมกันก็แปลเปลี่ยนเป็นพลังแล้วก็ขับเคลื่อนจังหวัดนครปฐมไปสู่เป้าหมายอย่างที่ท่านวางไว้นั่นเองนะครับ
ครับ
แน่นอนเราพูดกันถึงขนาดนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็คงเห็นมนต์เสน่ห์อยากที่จะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมนะครับก่อนอื่นถ้าเกิดว่าใครอยากจะศึกษาหาข้อมูลครับท่านครับมีช่องทางไหนที่คุณผู้ชมสามารถศึกษาหาข้อมูลได้บ้างครับ
ครับจังหวัดนครปฐมเรามี เว็บไซต์นะครับ
ครับ
ที่ขึ้นปรากฏที่หน้าจอเนี่ยนะครับ
อ่าอยู่ทางด้านจอตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ครับ แล้วก็สามารถที่จะติดต่อโทรศัพท์มาสอบถามได้
ครับ
นะครับทั้งสื่อออนไลน์แล้วก็ทางศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดนครปฐม
ครับ
โทรศัพท์หมายเลขหนึ่งห้าหกเจ็ด
หนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับ
call center ครับ ถ้าโทรที่นครปฐมก็สามารถที่จะสอบถามข่าวข่าวความ เคลื่อนไหวของจังหวัดนะครับแม้กระทั่งเรื่องของร้อยล้านอาหารอร่อย
ครับ
เราก็จะให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเนี่ยจัด ผู้คนที่จะคอยแนะนำนะครับแล้วก็ให้บริการกับผู้ชมครับ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้ท่านพ่อเมืองช่วยฝากถึงพี่น้องประชาชนกันหน่อยนะครับเชิญชวนให้มาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมแห่งนี้ครับ
ครับอยากจะเชิญชวนนะครับเที่ยวไม่ไกลไปนครปฐมนะครับเจ็ดอำเภอนี่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายท่านสามารถที่จะติดตามแล้วก็สอบถามรวมทั้งมาเที่ยวชิมร้านอาหารอร่อย ร้อยร้านอาหารอร่อยที่ผู้ว่าการันตีได้ครับ
ครับผมแน่นอนว่าผมเองต้องกลับมาที่อีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าท่านการันตีขนาดนี้ว่าหนึ่งร้อยร้านอาหารอร่อยนะครับต้องกลับมาชิมกันสักหน่อยที่สำคัญสะอาดปลอดภัยด้วยนะครับทั้งเมืองนครปฐมเองที่สะอาดปลอดภัยรวมไปถึงอาหารด้วยนะครับนี่คือหัวใจสำคัญของจังหวัดนครปฐมแห่งนี้วันนี้ขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการ Celeb Club คลับคนดังแล้วนะครับเรากลับมาพบกันใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์ผ่านทางหน้าจอททบห้าในเวลาดีๆแบบนี้ครับ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้นะครับเข้าไปที่ YouTube Channel นะครับไป search หาคำว่า Business Owner TV นั่นเองครับเรารวบรวมทุกความสำเร็จมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันสำหรับวันนี้นะครับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์และท่านผู้ราชการจังหวัดนครปฐมลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ